เออ ขึ้นค่อยมา เซาหาบหาบวันปู่สีย่าเว้ย ปู่สีย่า หลานไห้แซวๆ หลานว่าอีพ่อใหญ่ซักว่าซั่น แล่นไปบอกแม่ป้า แม่ป้า แม่ป้า ซอยแหน่ ซอยแหน่ ว่าซั่น ซอยหยังน้อบัดนี้ว่าซั่น ว่าปู่ซักว่าซั่น เอาย่ามึงไปไสว่าซั่น ย่าก็นอนอยู่ทางลุ่มหั้นแหล้วว่าซั่น เอา <laughs> เป็นอันเข้าใจกันว่าผู้เฒ่าฟีเจอริ่งกันเนาะ บ่มีจักหน่อยเลยแหม ไปทางใดล่ะบัดนี้ เริ่มมากกไม้นี่บ่ เช้านี่อากาศมันดี เลี่ยงของเลี่ยงเลยบ่ใส่เสื้อใหญ่มา บัดนี้บ่ใส่เสื้อใหญ่มา บัดนี้หนาวซะแล้วเพิ่นน่ะ เดี๋ยวนี้คางกระไตตำกันก๊อกๆ อยู่ ว่าสิบ่ย่างขึ้นคันไดก็จำเป็นต้องขึ้นคือเก่า ละผู้งามปานแต้ม สองพวงแก้มสีชมพูอ่องตอง ละพี่ขอฝากฮักน้องไว้ได้บ่ละนะ โอ้โห โอ้ละนาย เว้ย ตีนก้ามสิแล้วบัดนี้ อ้ายกระท่อมแม่ลูกสี่สวัสดีครับ ว่าซั่น โอ้ เขาฮู้จักกันเบิด มีแต่ Sao Tum ไปกินโป่งอยู่ไส คือบ่ฮู้จักแม่ลูกสี่วะ บ่จักแล้วเนาะ มาในนามมัน ตัวเลขตัวยันต์เนาะ ไผสิไปฮู้จัก ซ่างเว้า ฮู้จักไปเบิดซุคนก็พู้นแหล้ว ที่ว่าการอำเภอพู้นแหล้ว ป๊าด นกมันบินเรียงแถวกันมา มันคือบ่ปากวะ มึงดูนี่ เห็นบ่ นกอะ เห็นบ่ เธอบินลงมา เธอเซินซ้ำแหม บินมันบ่พีปีกแหม มันบ่พือปีกแหม มึงดู โอ้ มันคือเก่งแท้วะ มันไปแบบลักษณะบ่บินเลยแหม มันเซินเอาแหม ป๊าด มันบินฮอดบางกอกบ่วะ โอ้ย มัดซี่ศรีสยาม สวัสดีลูกหลาของพวกแม่ๆ เจ้าทั้งหลาย แต่ว่าบ่แม่นลูกหลาของ Sao Tum เด้อ เพราะว่าเจ้าต้องเป็นลูกกก เพราะว่าเจ้าผู้ใหญ่พะโล้ <laughs> ขอบคุณมัดซี่ที่เข้ามายาม Sao Tum เด้อ ขึ้นไปนี่แม่ก็สินำแถไหนแถไหนไปพุ้น Sao Tum ก็บ่ไปแล้วเนาะ ก็ต้องลงไปทางล่าง เพราะว่าไปทางล่างนี่มันสิไปขึ้นรถเมล์เด้ สิพาย่างลงไป แต่ว่าก็สิ โอ้ย เหม็นเยี่ยวแท้ว่า เหม็นเยี่ยวอิหยัง เยี่ยวงัว เยี่ยวควาย เยี่ยวอูฐ เยี่ยวหมาติสู มาเหม็นคักเหม็นแน่แท้ เข้าหูดังตึงโลด สวยเนาะกกไม้ว่าซั่น เออ นะคะ สวัสดีจ้ามัดซี่ศรีสยามว่าซั่น อันน้องจอยเพิ่นว่า มาอยู่เมืองนอกนี่ชื่อจอยเลยเด้อนั่น เปลี่ยนจากน้องจอยมาเป็นน้องจอย รับรองว่าหมอยน้องจอยของพี่ ไปทางนี้แล้ววะ ไปทางนี้มันสิไปพ้อหยัง โอ้ สิพาไปเบิ่งกกไม้ สิพาไปเบิ่งดอกไม้ก็ได้ น้องจอยเธอมาเมื่อวาน ไปทางนี้มันเป็นถ้ำเป็นโศก บ่ไปดอกย้านผี ผีตาโบสั่นกกไม้ใส่ เว้ย หมากแอปเปิ้ลคือใบร่วงว่าซั่น โอ้ย มันก็หนาวเนาะ สวัสดีทุกท่านจ้าว่าซั่น อันน้องจอยว่า โอ้ย มานอนแท้นี่ ย่างขึ้นจนดากมนมิ่งกิ่งเว้ย บ่มีคนเด้นี่ ทางลึกว่าซั่น เออ ทางลึก ซ่องคลอดสาวตุ้มก็ลึกคือกันเด้อ บ่ยาวส่ำหนึ่งนี่บ่สัมผัส ทางในเด้ <laughs> เอ้ย ต้องถังใหญ่และยาวนะ ไม่งั้นมันจะสัมผัสไม่ได้ ไป สิพาไปทางนี้จักหน่อย บาดก็สิอ้อมไปทางปู้น ก็ไปขึ้นรถเมล์เมือบ้าน สิเอาบักแอปเปิ้ลสองหน่วยนี่ไปกินข้าวกับป่น บ่มีผู้บ่าวสวนมาเนาะ โอ้ย เขาบ่มาดอก เขาเข้าบ้านเข้าซองแล้ว ผู้บ่าวทางสวิตเซอร์แลนด์บ่คือผู้บ่าวทางเมืองไทย ผู้บ่าวทางเมืองไทยมันสิริเซนแลนด์ ผู้บ่าวทางสวิตเซอร์แลนด์เขาเลิกงานเขาก็กลับบ้านกลับซองหาลูกหาเต้าเขา พาลูกเล่นลูก พุ้นน่ะ เฮือนผีสิงเห็นบ่ อ้ายกระท่อมว่าน้องมัดรู้จักแต่พี่อภิชาติ เพราะรู้จักกันมาตั้งแต่บ่ทำช่อง อ้าวเหรอ เธอรู้จักกับเขามาก่อนเหรอ เดี๋ยวนะ ดูก่อนสิว่าใครคืออะไร ส่งกำลังใจจากพี่สาวตุ้มทำเอียง ตาแตกบ่มื่นติพาย่างอยู่น่ะ พาย่างเบิ่งวิวทิวทัศน์ธรรมชาติของสวิตเซอร์แลนด์หลังเลิกงาน ว่าสิมาลักบักแอปเปิ้ล มันบ่มี มันได้สองหน่วย ก็เลยพาย่างเลาะ นี่เฮือนผีสิงเห็นบ่ โอ้ ฮู้จักกันกับน้องมัดซี่ตั้งแต่ปางแปดแล้วว่าติ บาดนี้ก็สิพาเบิ่งกกไม้สีสวย ทักทายนะคะว่าซั่น เออ ทักทาย มาเบิ่งดอกไม้สีสวย ต้นไม้สีสวย แล้วก็บ้านผีสิงไม่มีใครอยู่ เขาว่า สาวตุ้มมาอยู่บ่ สิให้อยู่ฟรี เสียค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตเอา โอ้ย บ่อยู่แล้วเนาะ ย้าน สัญญาณ ฉันก็ไม่มาแล้วเนาะ มัดซี่ศรีสยามทักทาย ฮัลโหล ว่าซั่น เออ เธอเอาหัวการ์ตูนหัวเราะออกแล้ว เพราะว่าถ้าเธอบ่เอาออก ฉันก็สิบอกว่าเธอหัวเราะอะไร บ่ย้านดอก ว่าซั่น โอ้ย บ่ย้านติ ย้านนั่นแหละเว้ย ผีมันบ่เข้าไผออกไผเด้ มันหลอกอะ โอ้ คืองามแท้วะ มุมนี้แหม เดี๋ยวฟ้าวเด้อ ตีออก หุบเข้าก่อน บางหนึ่งหันตีออก บาดนี้ โอ้ บางหนึ่งหันหุบเข้า บาดนี้ตีออก ให้เบิ่งหม่องงามๆ สวยๆ ผีประเทศนอกหลายติครับ จักแล้วบ่เคยเห็นผีจักเทื่อเลย แต่ว่าหม่องนั้นเป็นถ้ำมะงาก หลืบเป็นหลืบเป็นหยังเข้าไปก็คิดย้านไปซั่นล่ะ พัดมาอยู่นี่ก็มีความรู้สึกว่า เห็นผีสองเทื่อ ผีตั้งแต่อยู่เฮือนหลังเก่า สร้างแล้วใหม่ๆ ผีที่ผีทางว่าซั่น อีแม่ลาวว่า